มาพูดคุยเรื่องของสจ.โต้งกันต่อนะครับ อัปเดตความคืบหน้าคดีเนี่ย ก็โกทรกับพวกก็ยัง อยู่ในเรือนจำ แล้วก็คดีถูกโอนมาให้กองปราบดูแลนะครับ มีอีกปมหนึ่งที่น่าสนใจเขาบอกว่า ตำรวจเนี่ยไปลงพื้นที่ครับ แล้วก็ไปได้ข้อมูลบางอย่างมา ระบุว่าสจ.โต้งหรือนายชัยเมธเนี่ย เป็นลูกแท้ๆของโกทรที่เกิดกับภรรยาเก่า ซึ่งข้อมูลเนี้ย ยังไม่ได้รับการอ้างอิงนะฮะแต่ว่ามีการเปิดเผยจากวงในแหละแล้วตอนนี้สื่อก็ลงกันเพียบเลย นะฮะตรงนี้เดี๋ยวต้องมาวิเคราะห์กันเพราะว่าอาจจะมีผลต่อรูปคดีนะ เพราะว่าถ้าสจ.โต้งเนี่ยเป็นลูกของโกทรจริงๆเนี่ยความหนักแน่นของข้อหาที่ว่าเป็นคนสั่งฆ่าหรือว่าเป็นคนดำเนินการเองเนี่ย ก็จะเบาบางลงนะฮะเพราะว่า โกทรก็พูดแต่แรกแล้วว่าผมจะไปทำทำไมผมไม่รู้เรื่อง ถ้าเป็นลูกแท้ๆเนี่ยจบเลยเนี่ยอย่าง Facebook ของดาวแปดแฉกเนี่ยซึ่งเป็นสื่อสารองค์กรของตำรวจนะเขาบอกว่า ตำรวจกองปราบยืนยันแล้วนะว่าสจ.โต้งเนี่ยไม่ใช่ลูกโกทรแน่นอน เพราะว่าบุคคลในพื้นที่เนี่ยเขารู้จักพ่อแม่ของสจ.โต้งทีเนี้ยมันก็จะไปโยงกับเรื่องที่รองแต้มเขาก็พอรู้นะฮะว่าประวัติของสจ.โต้งเนี่ยเป็นมายังไงเขาก็พูดว่าสจ.โต้งเนี่ยมาอยู่กับโกทรตั้งแต่อายุ14คือมาเป็นเด็กล้างรถ พูดง่ายๆคือ เป็นนักเลงที่ไต่เต้าขึ้นมา แล้วก็มาอยู่ตั้งแต่เด็กแต่เล็กอ่ะ ก็เลยได้รับความเมตตา ก็เลยเรียกโกทรว่าพ่อประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาอยู่ตั้งแต่อายุ14เนี่ย ก็จะเป็นลูกแท้ๆได้หรือไม่ ก็มีโอกาสเพราะว่าบางทีอาจจะเอาลูกแท้มาตอนอายุ14หรือว่าไม่ใช่เลยนะแต่ว่า ตอนนี้ก็คือจับตาไปที่ผลต่อรูปคดีนะว่าถ้าออกมาเป็นลูกแท้ๆเนี่ย จะเป็นยังไงอายุอานามก็สจ.โต้งนี่อายุเท่าไหร่อายุ48โกทร85ห่างกันประมาณ37ปี ก็ถือว่าถ้ามีสจ.โต้งตอนนั้นก็37นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่า เรื่องนี้เนี่ย จะออกมาในรูปแบบไหนแต่ตัวผมเองนะผมคาดว่ามันคงไม่มีผลนะเพราะต่อให้ ออกมาจากปากของโกทรว่าเอ้ยโต้งเป็นลูกนะ แต่เขาก็ต้องไปตรวจอยู่ดีว่า DNA ใช่หรือเปล่าคือไม่ได้แบบนำไปพิจารณาเลยนะในทางศาลเนี่ยแต่ว่าถามว่าถ้าเป็นลูกแท้ๆเนี่ยมีผลไหม บนศาลนี่มีผลแน่นอนเพราะว่ายึดจากหลักฐานแล้วก็คำให้การตัวโกทรเองที่ย้ำหนักแน่นว่าเขาจะไปฆ่าสจ.โต้งทำไมนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะแต่คิดว่าไม่ใช่พอยต์สำคัญของเรื่องนี้ ยังไงก็ไม่ใช่ นะครับ